กระตุกกระตุกเอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม PointBlank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้เราอยู่กับมีดแคนดี้นะครับผมเนาะก็เป็นมีดอีกหนึ่งมีดเลยนะครับเก่าแก่ละมีดในตำนานเลยทีเดียวนะครับผมเองก็อยากให้ตัวเกม เพิ่มซีรีส์ใหม่ๆเกี่ยวกับ Xmas ออกมาเยอะๆนะครับผมเนาะอย่างพวก ปืนลูกซอง Xmas อะไรพวกนี้แหละ ขนุง candy shotgun candy อะไรเงี้ยคืออยากให้เพิ่มมาพวกแปลกๆเกี่ยวกับคริสต์มาสมามั่งนะครับผมเนาะก็รอบนี้เรามาดูมีด candy กันนะครับผมเนาะมีด candy ตัวนี้เป็นมีดพิเศษอีกหนึ่งอันนะครับของตัวเกมนะครับที่พิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่าพี่แกเป็นมีดที่ไม่ต้องซ่อมนะครับแต่ว่านับเป็นชิ้นแทนนะครับ มันจะมีทั้งหมด50 ชิ้นนะครับผมโดยประมาณเนาะก็จะแจกช่วงกิจกรรมอันนี้ผมก็ได้มา50 ชิ้นนะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งหมด50 เกมนะครับผมเนาะมันนับเป็น1ครั้งนะครับผมก็คือเล่น1เกมอ่ะไม่ว่าคุณจะเล่นกี่นาทีก็แล้วแต่ถ้าจบเกมมันก็หายไป1ชิ้นนะครับผมเนาะสำหรับมีดแคนดี้แต่วันนี้เราก็จะเล่นปืนกลไปด้วยแล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นมีดไม่เก่งอ่ะ <laughs> เล่นมีดจะฟันใครได้เปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนละกันนะครับนี่60ชิ้นเห็นไหมครับผมนี่60ชิ้นนะไม่ได้หลอกลวงนะอันนี้มีดเก่าเลยนะ <laughs> มีดในตำนานเลยนะเนี่ยไม่เหมือนมีดอื่นนะส่วนมากเขาก็ถ้าถาวรจะเป็นหลอดเขียวใช่ไหมถ้าเป็นวันมันก็จะขึ้นเป็นวันแต่อันเนี้ย มันขึ้นเป็นจำนวนชิ้นนะครับผมเนาะมันก็ดีคนละอย่างนะขึ้นเป็นจำนวนชิ้นเราไม่ต้องซ่อม แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะครับแต่ข้อเสียคือมันใช้เป็นชิ้นไงแต่ถ้าเป็นถาวรก็ข้อเสียมันคือซ่อมส่วนข้อดีก็คือมันถาวรนะครับไม่มีหมดอายุนะครับผมเนาะเล่นกี่ครั้งก็ได้นะครับผมเนาะส่วนเป็นวันอันนี้ก็ไม่ต้องซ่อม เล่นกี่ครั้งก็ได้แต่ข้อเสียคือมีวันหมดอายุนะครับก็จะประมาณนี้นะโอเคอันนี้มีแคนดี้นะครับผมเนาะเราก็จะไปกับอัคนะครับผมนี่อัค Xmas 2017 นะครับผมเนาะ สีสันสวยงามนะครับอันนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับใกล้ตัวเกมก็เอาซีรีส์ Xmas มาขายเยอะนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ มีซีรีส์ใหม่ด้วยนะครับบาซูก้านะครับผมเนาะอ่านผิดขออภัยนะครับผมอันนี้ซีรีส์ในตำนานเลยเนี่ยเอามาอัปเกรดใส่ลายอื่นเอามาอัปเกรดใส่ลายอื่นเอามาอัปเกรดใส่ปืนอื่นนะครับเดิมทีมันจะเป็นปืนยุคเก่าละคิดอักอะไรพวกนี้แหละ ปืน Xmas ก็มีเยอะนะซีรีส์ Xmas ปืน Xmas ซีรีส์ Xmas เนี่ยที่ตัวเกมเข้ามาขายนะครับก็มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสีสันสวยงามเลยสำหรับ Xmas นะครับผมนี่ที่ผมโดนใจที่สุดนะก็จะเป็น M4 Xmas เนี่ยเพราะว่าพี่แกแปลกดีนะครับโดยปกติเนี่ยตัวเกมเขาจะไม่เอา จะไม่เอาปืนแบบที่มันไม่ใช่ meta มาไงแต่อันเนี้ยพี่แกเอามานะครับสำหรับ Xmas 2018 นะครับเอา M4 มาอยู่ในซีรีส์นี้ด้วยนะครับผมเนาะก็ถือว่าดีผมค่อนข้างชอบนะแต่ถ้าเล่นก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมเนาะเพราะว่าเวลาเล็งยิงทีละ3นัดขัดใจมากนะ M4 ปรับแบบเดิมไปได้เปล่า <laughs> ไม่ชอบเลยยิงทีละ3นัดนะครับผมเนาะ Xmas ก็มีหลายซีรีส์นะครับก็แล้วแต่เราจะเลือกสรรนะครับว่าเราจะเล่นซีรีส์ไหนชอบแบบไหนนะครับผมเนาะ มีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยเสียดายแคสผมไม่เหลือนะถ้าแคสผมเหลือผมก็จะซื้อระเบิดตัวนี้ไว้อยู่นะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่าละกันนะครับผมไป เอาละครับผมเราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา เราอยู่กับมีดแคนดี้ตกใจหมด <laughs> เราอยู่กับมีดแคนดี้นะครับนี่เป็นไงมีดแคนดี้ก็อารมณ์เหมือนแฟงเบดเหมือนมีดหมอนั่นแหละครับผมเนาะที่ซ้ายก็ฟันปกตินะแต่ถ้าฟันโดนกำแพงจะมีเสียงด้วยนะ มันไม่มีเสียงติ้งๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ <laughs> เสียงไม้ปกติเลยคลิกขวาก็ เหมือนแฟงเบดเหมือนมีดหมอเลยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ก็มีเอฟเฟกต์ด้วยในเวลาเราตีตึ้งมันน่าจะมีเสียงตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งด้วยเนาะเหมือนเมื่อก่อนมันมีนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนมันจะมีนะ อันนี้ก็อาร์คนะ ประมาณนี้นะครับผมไปลุย ด่านนี้ก็คิดถึงนะเนี่ยด่านเก่ามากเลย เกมเอาออกไปแล้วนะ อ่ะเอาระเบิดลูกอมไปเข้าตีมพอดีเลยเนี่ย <laughs> เป็นไงมีเอฟเฟกต์ด้วย ไปขอมีดเหลาขอมีดเหลาขอมีดเหลา อย่าเพิ่งไปอย่า เฮ้ย ตายไป โอ้ฟันทีเดียวไม่ตาย damage มันก็ถือว่าน้อยอยู่นะ40หน่วย โอ้ยตกใจหมดเพื่อนถูกว่าใครยิง เดี๋ยวจบเกมผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่ามันลดลงไปจริงนะจาก60ชิ้น มันจะเหลือ59ชิ้นนะมันจะเหลือ59ชิ้น ตกใจหมด โอ้โหเรียบร้อยไม่น่าเข้าไปเลย เติมเลือดไป ด่านนี้เมื่อก่อนฮิตมากนะค่ายการีน่าผมก็ชอบเล่น โอ้โหหัวแตกเลย เอาเราไป ใครวะ มีดเรามันเบานะ <laughs> มีเสียงด้วยเวลาหยิบออกมา ไม่โดนไม่โดน <laughs> มีคนวิ่งมาโดนหัวอยู่อะ หัวแตกอุ้ยใครวะ อุ้ยเรียบร้อย มาผมลืมให้ท่านผู้ชมดู <laughs> ว่ามันลดไปอ่ะ ผมลืมให้ท่านผู้ชมดูว่ามันลดไปนะ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวจบเกมผมให้ดูใหม่แล้วกันนะ ว่ามันลดจริงๆ กระโดดยิงว่ะ ยิงไม่โดนหัวโถ ดีมากเอาหัวมาชนกระสุนเยอะๆ เอ้ยกว่าจะยิงโดนอุ๊ย
Double kill.
ระเบิดไป อย่าเพิ่งมานะ ไม่ทัน ระเบิดไประเบิดไประเบิดไป เฮ้ยระเบิดไป ออกมาออกมา ยิงรออยู่ ออกมานะแต่ว่า โดนนิดเดียว โอ้ยลูกซองเอาเรื่องว่ะ ต้องฟันหัวอย่างเดียวนะเนี่ยมีแคนดี้เรา เอาไปเล่นหมวดมีดนี่ก็ยากนะต้องเล็งหัวอย่างเดียวมันไม่ใช่ทางถนัดผมด้วยนะ <laughs> เอาธนูไหม <laughs> โดนโดนโดนแต่ไม่ตาย อ๋อไม่มีใคร โอ้จะยิงใครวะนะมาสองคน เอามานี้ โอ้ยไม่โดนไม่โดนโถ่เอ้ย อ้าวโดนว่ะ โดนเฉยว่ะ เพื่อนลาดไป ลูกซองเอาเรื่องนะลูกซองเอาเรื่อง ใจเย็นใจเย็นผมยังไม่ได้ยิงใครเลย โอ้ ไม่ตายว่ะโดนธนูไม่ตาย เอาเรื่องกันเอาเรื่องกัน เอาโดนแต่ไม่ตายมันถ้าจะไกลเกินมั้ง โอ้ยจะเป่าแม่งดิ ไปแวบไปแวบมามันยิงไม่โดนเว้ยโดนหัวเฉย ลูกซอง <laughs> ไม่โดน ไม่ทัน นี่เหลือ58ชิ้นนะครับผมเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเล่นไป2เกมเห็นไหมมันเหลือ58ชิ้นนะเหลือ58ชิ้นนะครับผมเนาะแบบมันลดเป็นจำนวนชิ้นนะครับผมเนาะก็มีดนี้ถือว่าดีนะครับดี ในกรณีที่แบบเราอยากเล่นก็เล่นถ้าเราไม่อยากเล่นเราก็ไม่ต้องเล่นเราไม่ต้องใช้ มันก็ไม่หมดอายุมันก็ จะคาของมันอยู่อย่างนั้นนะครับผมเนาะอ่ะครับมาต่อกันที่เกมสุดท้ายนะครับเอาเป็นโหมดมีดละกันนะครับผมเนาะเอาเป็นท้ายเลยนะครับนี่มีดแคนดี้นะครับเนาะ damage มันต่ำนะ damage มันอยู่ที่40 40 40บวก item หัวกระสุนก็เป็น44หน่วยนะครับผมเนาะ ก็ตี2ถึง3ที่กว่าจะตายก็ถ้าให้ดีก็ต้องตีหัวต้องตีหัวแม่ง <laughs> โอ้เราก็ไม่เก่งมีดด้วยนะโอ้โหแฟรงค์เบชแฟรงค์เบช โอ้โห อันนี้แคนดี้เหมือนกันวะ อันนี้ขวานนะเอ้ยขวาน เคี้ยวเรียบร้อย โดนสนับต่อย สนับรับจบครับ ไม่โดนหัว เรียบร้อยแตกกู ผมเล่นมีดไม่เก่งนะต้องทำใจต้องทำใจ <laughs> โอ้โห หมัดหัวแตกผมหมัดนี่เล่นเก่งว่ะ ไม่โดนโถ่ หมัดมันเก่งจังวะ เอ้าฟันไม่โดนว่ะ ไม่ตายด้วยชิดขวาไม่ตายด้วยเอาดิ <laughs> เบาแค่ไหนอะ ถามใจเธอดู มานี่มานี่มานี่ เรียบร้อยแตกกูเล่นไกลมากผมอะ <laughs> มีนั่งด้วยมีนั่งด้วยสเต็ปเล่นแบบเก่าเลยนี่ว่า นั่งฟันอ่ะ นาย assist รัวๆเลยว่ะ ฟันใครบ่ได้เลยฟันใครบ่ได้เลย สมชื่ออ่ะมีของเล่นอ่ะ <laughs> มีลูกอมอ่ะ damage มันก็ไม่เยอะไงมีลูกอมอ่ะ <laughs> ต้องเล็งหัวอย่างเดียวนะเนี่ยถ้าเล็งหัวก็แตกอยู่นะเหมือนที่ผมฟันเมื่อกี้ ระยะมัน2หน่วยนะมีดเราระยะ2หน่วย เล่นมีดไม่เก่งด้วยผมอะ อ๋อไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่ถึงโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่โดน เฮ้ยกะจังหวะยากนะมีดสำหรับผม อ่ะเรียบร้อยแตก มันเล็งหัวเก่งอย่างว่าไอคนที่ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อพี่ดาวเหรอ ไปต่อยหัวอย่างเดียว <laughs> หัวโตนหัวซะมั่งให้เขาได้สังหารมั่งสิตัวเธอ ให้เขามั่ง โอเคสลับอาวุธไม่ได้แล้วนะแตกเลยนะ Headshot เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยแตกโอ้เหลือ20วิจะจบแล้ว เหลือทีนึงเลยทีนึงโอ้โหวิ่งโคตรเร็ว ไม่ทันว่ะ โอ้วิ่งอย่างเร็ว เรียบร้อยตายไป ว้าว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย
PB Point Blank ดินแดนแห่งความมันระเบิดควันระเบิดแฟทุกวินาทีที่มันลืมวัน PB Point Blank เสียงปืนกระหึ่มฟ้าอยู่ที่มือทีมเปิดนำพาทีมเราคว้าชัยมา PB Point Blank ยิงยิง Go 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 go.